ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พอดีเมื่อคืนนะครับ อากาศดีมากนะครับ ฝนตกทั้งคืนนะครับ วันนี้นะครับ ตื่นเช้ามาเราก็เลยเข้าป่าหาดอกก้านกันนะครับ เอาไปทำกับข้าวตอนเย็นนะครับ ผมดูนะครับว่าตอนเย็นนี้จะได้เยอะหรือไม่เยอะนะครับ หรือว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ รอติดตามกันนะครับ
หันดอกนะ
อ๋อเจอละ
อืมเจอละดอก
อ๋อ อืม ไหนไหนไหนลุงเป็นแบบไหนอ๋อ
นี่
แบบนี้นะ
เนี่ย
อืม
อ้วนเหมาะเนาะอย่างนี้
อืม แล้ววิธีดูเราดูจะได้อะลุง เราดูจะได้อะอันไหนเก็บได้บ่ได้
อ๋อแต่ถ้ากินได้เนี่ยมัน มันจะแบบ มันมันหมุนอันนี้เนี่ยแต่ถ้าไอ้ตีบนบ่ได้มันจะเป็นแบบเลี่ยม
อะอย่างเลี่ยมๆเออ
ปลายเนี่ย เนี่ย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 อันนี้เลี่ยม
เอาง่ายๆเลยก็คือ เอาคนที่ชำนาญมาเก็บคนที่เก็บบ่เป็นก็บ่ต้องเก็บ
อันนี้ก็ออกใหม่นี่
ไหนลุง อ๋ออันนี้ออกใหม่
อืมนี่ออกใหม่อยู่เอาบ่ได้เตี่ยมันน้อยมันน้อยอยู่
แบบนี้นะ อ๋อแบบนี้น้อยเขาก็เลยมาเอาเนาะ
เบาเดี๋ยว
อืมปล่อยให้มันใหญ่
เนี่ยดอง
ไหน อ๋ออันนี้ขนาดนี้เอาได้เลยเนาะ
เอาได้กะ
อืม
ป้ามละป้ามละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดอง
นี่ได้เนาะ
นี่ก็ได้
คือดอกก้านนี้นะครับ ทุกคนครับถ้าปีนี้เขาออกตรงไหนนะครับ ปีหน้าเขาก็จะออกตรงนั้นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า รากเหง้าเขาฝังไว้ตรงนั้นนะครับ
อันนี้จะแก่บ่ได้อันนี้มันแก่ละ
อ๋ออันนี้อันนี้คือแก่แล้วนะครับทุกคน
อันนี้อันนี้นี่ได้นี่
อันนี้คือได้แล้วอันนี้ทางเหนือเขาจะไปทำอะไรลูก
อ๋อเอาไปแกง
อันนี้ก็จะเอาไปแกงนะครับทางเหนือบ้านเราก็จะเอาไปแกงเนาะ
เอาไปแกง
แกงใส่ผักชะพูหรือว่า
แค่พักอืม ชะอม
บ้านเฮากับผักกุนกเนาะ
อืม
แล้วก็ผักละผักชะอมนี่นะ
อืม
โอ้กลิ่นหอมนะครับ
ละปลาละปลาเนี่ยดอก นี่ออกออกไม่เหมาะอยู่
เนี่ย
นี่ตรงนี้
อืม อืม
เหมาะอยู่เนาะ
ยอดงามอยู่
นี่อ่ะ
รสชาติไม่เป็นจะได้ลุง
โอ้แล้วแต่ <laughs> นี่ตอบได้
หวานก็
หนึ่งบางคนก็ว่าเอาออกถ้าตอนนุ่มๆเอี้ยมเขาว่าหวาน
อ๋อตอนนุ่มๆมันอ่อนเขาว่าหวานเนาะ
อืม ที่นี่ก็ดอกอ่อนๆที่นี่ก็ออกใหม่ที่นี่เหมาะอ่ะ อันนี้เหมาะอยู่ที่นี่นะ
อืม
เหมาะออกที่นี่ แต่ปุ่นกับแกนะนั่นน้อยดอกน้อย
อ๋อแล้วก็ลูดลูดลูดออกอย่าง
หลุดออกอืม
มันคันกันลุง
หืมก็ห้าคนตีว่าแป้ก็ให้คันอยู่อ่ะ
อ๋อ
นี่ดอง เอานะ เนี่ย โอ้ยอ้วนเลยดู เงี้ยเงี้ยเงี้ย โอ้ย โอ้โห อือ กลัวมันปุ๊ดมาได้นะ
อ่าเป็นการหาดอกก้านที่แสนยากลำบากมากๆนะครับ ดูสิครับ ผมเดินตั้งแต่ข้างล่างมานะครับ ขึ้นมาข้างบนภูเขานะครับ เจอดอกก้านแค่สองดอกนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามีใครเจอแม่ค้าขายที่ตลาดนะครับ อย่าต่อราคาเขานะครับ สงสารเขา ของอร่อยนะครับ ต้องยอมซื้อนะครับ ถ้าดูไม่ดีสังเกตไม่ดีมันก็จะไม่ค่อยเห็นนะ เพราะสีมันจะเหมือนกับใบไม้นะ อืม อ่า อ่า อวบงามๆ ปาด โอ้สวยๆงามๆครับ ว้ายเหนื่อยเหมือนกันครับ เก็บดอกก้านทุกคน อืม
อ้าวน้ำพริกใส่ปลาใส่ดอกกานไปแล้วเด้อ อืม ไปละ อืม
อืม